โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถของผมเองนะครับ คือเจ้าคันนี้ครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สองพันสิบเก้า ก็มาอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้าทรงโหนกครับ มันจะโหนกขึ้นมาครับ ชิวเดิมมันต่ำไปนะครับ ใครที่ขับ ซี บี อาร์ ตัวใหม่นี่จะรู้นะครับ ว่าชิวเดิมมันต่ำมากนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชิว ต่อไปก็จะมาที่ชุดหน้านะครับ มาที่ชุดหน้าก็จะเห็นเป็น ผมจะไปโหลดโช้คมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโหลดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมใส่แฮนด์ ผมใส่แฮนด์จับใต้แผงคอด้วยนะครับ มันก็เลยดูเหมือนโหลดเยอะมากเลย ผมใส่แฮนด์จับใต้แผงคอด้วยนะครับ นี่แล้วก็คลัตช์มือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็ ยังรถยังไม่ค่อยได้แต่งอะไรนะครับ เพิ่งได้มาอาทิตย์เดียวเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นประกับ ของสวิตช์นะครับ สวิตช์แล้วก็อ่าสวิตช์สตาร์ทนะครับ อ่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยโฉมนี้นี่จะไม่มีสวิตช์ on off นะครับ ผมก็เลยใส่สวิตช์สตาร์ทอันนี้ไป ผมจะไม่ยุ่งกับ จุดไฟนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ แล้วก็ไอ้ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นการ์ดเครื่องนะครับขอติดติดมาจากศูนย์นะครับของ เอช ทู ซี นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ติดมาจากศูนย์นะครับ อันนี้เป็นตัวแต่งของศูนย์นะครับ แล้วก็ ตัวยกพักเท้านะครับ ให้มันสูงขึ้น เป็นอ่าสปอร์ตหน่อยให้มันถ้าขับขี่มันสปอร์ตนะครับ แล้วก็ไป เสริมเบาะมา หนึ่งเซนนะครับ เสริมเบาะขึ้นมาให้มันสูงนะครับ ให้มันรับกับแฮนด์นะครับแฮนด์ที่หมอบลงนะครับ แล้วก็ท้ายสั้น ท้ายสั้น ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็ยางครับ เปลี่ยนมาเป็นอ่า Pirelli นะครับ Rosso Sport นะครับ หลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ หน้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นี่ ยังยังยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังมีเส้นเส้นอยู่เลยเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยังใหม่อยู่เลย ของแต่งทั้งคันก็ไม่มีอะไรครับรถเพิ่งได้มานะครับ ก็นี่นะครับ ฝาถัง กันร้อนฝาถังครับ อันนี้ก็ติดมาจากศูนย์อ่าบอกก่อนว่ารถคันนี้ผมได้มือสองมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม